สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์เรื่อง ฟรีริดจ์ ซีรีส์แปดตอนภาคแยกจาก On My Block แนววัยทีนตลกดราม่าใครชอบเรื่อง On My Block อยู่แล้ว ต้องห้ามพลาดค่ะในเรื่องภาคแยนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นสี่คนที่ต้องหาทางแก้คำสาปหลังจากที่ได้ไปซื้อกล่องมือสองมา ก็เริ่มเจอแต่เรื่องร้ายแย่ ฮ่าฮะ หลังจากได้รับกล่องปริศนาก็มีคุณยายคนหนึ่งคอยแอบตามวัยรุ่นทั้งสี่และขอซื้อกล่องมือสองด้วยจำนวนเงินหลายดอลลาร์แน่นอนว่า วัยรุ่นกลุ่มนั้นไม่ยอมให้ผลที่ตามมา ก็เลยมีแต่เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นรอบตัวตั้งแต่ที่พวกเขาครอบครองกล่องใบนั้น เพราะกล่องมือสองปริศนากล่องนั้น ก็เลยเกิดการรวมตัวกันของตัวละครหลักสี่คน แต่ระหว่างนั้นก็ได้มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้น ผู้ชายคนเดียวในกลุ่มเกิดอยากเลิกกับแฟน และมาปรึกษาเพื่อนสาวคนหนึ่งในกลุ่มไหนจะพ่อของสองพี่น้องที่ป่วยเป็นมะเร็งทุกคนคิดว่าเรื่องร้ายๆพวกนี้เกิดจากกล่องปริศนานั่นแหละ เป็นแปดตอนที่รวบรัดดีมากเนื้อเรื่องไม่ยืดเยื้อ ได้เห็นปมย่อยๆหลายปมแต่ปมไม่หนักมากแถมปน comedy ดูคลายเครียดได้ดีเลยค่ะออกแนว feel good นิดๆด้วย แนะนำเลยเศษสิบส่วนสิบไปเลยจ้า